สบายดีสวัสดีพี่น้อง ทั้งใหม่ทั้งเก่าที่เข้ามาชมเด้อ มื้อนี้บ้านสิวันจะพาไปเลาะอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็อากาศหนาวหนาวเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้เกือบลบสี่องศาพี่น้องเอ้ย หนาวหลาย อากาศอยู่นอกก็มีแต่อัน หมอกพี่น้องเอ้ย เห็นได้แต่เช้าสิบเช้าเมตร กายสามสิบเมตรขึ้นไปก็บ่เห็นนะพี่น้องเอ้ยหนาวหลาย
เดี๋ยวนี้เวลาสิบเอ็ดโมงห้าสิบเก้าสิบสองโมงแล้วพอดีสิบสองโมงเที่ยงพี่น้องเลย สิบสองเป็นเวลาสิบสองโมงเที่ยงเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ หนาวหลายพี่น้องเอ้ยเมฆหมอก ไปรุ่นไปส้มน้ำกันเลยสิพาไปเบิ่งหยังมื้อนี้นะ มื้อนี้เป็นวันเสาร์พี่น้องเอ้ย ทั้งหนาวทั้งหมอกเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยขึ้นฮอดบ้านเฮาเด้ บ้านเฮาเด้เป็นอย่างไรเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นฮอดความฮ้อนบ้านเฮาเด้ขึ้นฮอดอากาศบ้านเฮาเด้ ขึ้นฮอดอาหารบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อไหร่ก็พี่น้องก็ไม้ข้างทางนะ จักหนาวจักฮ้อนเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ทุ่งไม้ข้างทางเป็นสีขาวเลยพี่น้องเลย ทั้งขาวทั้งหมอก ในถนนหนทางก็บ่เห็นไผเห็นแต่รถสองสามคันนี่แหละพี่น้องเลย มันหนาวขี้ค้านออกบ้านออกเฮือนไผก็ดี ถ้าบ่มีเวียกจำเป็นก็บ่ได้ออกไปไสได้พี่น้องเลย หนาว
ตะเวนเป็นสีขาวพี่น้องเอ้ย
อืม อืม เริ่มตะเวนออกมาแล้ว
อ่า เบิ่งดูพี่น้องตะเวนสีขาวเคยเห็นบ่
อืม มันบ่เห็นมันว่าตะเวนมันขาวไปหมด
อัน อันใดก็ขาวไปหมดพี่น้องเอ้ยต้นไม้ก็ขาวตะเวนก็ขาว
ขาวเบิดทุกบ่อนเลย
อืม
<laughs> แต่สูงนะ ตะลุดละ หนทางมันอยากลื่นเลยนะ ค่อยๆ
มื้อนี้ป้าสิวันสิพามาเบิ่งอันน่ะ โตมังกร เขากำลังสร้างแต่ว่ายังสร้างบ่แล้ว เขาสร้างแล้วอันน่ะท้ายเดือนอันน่ะกุมภาท้ายเดือนกุมภาเขาสิส่งไปจีนเนาะพี่น้องเนาะ เฮามาเบิ่งก่อนแต่ว่ามื้อนี้เขาบ่ได้ออกมาอั่น ออกมาโชว์มาแล่นให้เบิ่ง โอเคไปเบิ่งไปชมนำกันเลยไป ตัวมังกรเนาะพี่น้องเนาะเขากำลังสร้างใกล้สิ ใกล้สิแล้วหมดแล้วยังอันน่ะชิ้นส่วนใดชิ้นส่วนหนึ่งยังบ่นั้น ถ้ามื้อใดสร้างแล้วเขาสิส่งไปจีนเนาะพี่น้องเนาะ โอเคมาเบิ่งมาชมนำกันเลยไป เขาสร้างอันน่ะเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะเนาะพี่น้อง ยังบ่แล้วแต่เล็กน้อย แต่เขาอันน่ะสร้างเสร็จแล้วเขามาลองแล้วแต่หนึ่งแต่ว่ามันยังขาด บางสิ่งบางอย่างที่มันยังบ่ สมบูรณ์ดีเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามันสมบูรณ์ดีหมดแล้วเมื่อใดล่ะเขาสิ ส่งไปจีนเนาะพี่น้องเนาะ ตัวบักใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ นี่แม่นทางขึ้นน่ะนะลงทางเทิง ยังบ่สมบูรณ์แบบเนาะพี่น้องเนาะแข้งขาตีนนั่น มันก็ นี่เป็นตัวนกเนาะพี่น้องเนาะ เขาจะให้คนขึ้นไปขึ้นอยู่หั่น แต่มื้อนี้เขาปิดเนาะพี่น้องเนาะ เขาปิด เขาบ่ให้เข้าวันนี้มันเย็นมันมีคนเขาก็เลยปิด ตามธรรมดาเขาก็สิให้ขึ้นอยู่หั่นขึ้นลิ้นอยู่นี่ เห็นบ่ตามธรรมดาเขาจะให้ขึ้นถ่ายรูปถ่ายหยังอยู่นี่ แล้วมันสิอันนั้นนะปีกมันสิ พับขึ้นพับลงได้เนาะ แต่ว่ามื้อนี้เสียดายเขาบ่ เปิดให้อันขึ้นไปชม เสียโอกาสเอาไว้โอกาสหน้าเนาะพี่น้องเนาะคันใดมาหรือมาสิ มาถ่ายให้เบิ่งใหม่